โอ้สวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูกันครับกับ Bottle Man นะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็ถือว่าเป็น Bottle Man ตัวแรกที่เราจะ Review ใน channel นี้เลยนะ ซึ่งตัวแรกที่เราจะดูกันครับคือนี่เลยครับ bot ศูนย์เจ็ด raijin milk นั่นเองครับผม Bottle Man สาย speed ครับที่สามารถยิงกระสุนครับรัวได้มากสุดถึง แปด นัดด้วยกันนั่นเองครับผม ซึ่ง ไรจินมิลค์ คนนี้จะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาทำการ Review เลยครับผม โอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับสำหรับกล่องครับผมอ่านี่เลยครับ bot ศูนย์เจ็ด raijin milk นั่นเองครับผม เป็นปีศาจเทพสายฟ้าของญี่ปุ่นผสมกับนมนั่นเองครับผม ตัวนี้เป็น speed type นะครับมาพร้อมกับกระสุนที่สามารถยิงรัวได้มากถึง หก นัดเอ้ยแปดนัดด้วยกันนั่นเองนะครับ เป็นในดูแบบนี้ครับอ่าข้างๆผมจะบอกเป็นบอทเทิลแมนตัวอื่นนะครับผม ก็จะมีตัวผมจำชื่อได้ให้หมดนะครับขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกันเนอะแล้วก็ตัวหุ่นครับอ่าก็เห็นว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างอ่าให้เกราะให้ตัวต่างๆมานะครับ แล้วก็ให้กระสุนแบบพิเศษมาครับ คือเป็นกระสุนที่มีการเจาะรูตรงกลางไว้นะครับเป็นทำให้กระสุนเนี่ยเบากว่ากระสุนปกติ แล้วก็สามารถยิงกระสุนไปได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผม โดยหุ่นตัวนี้ครับสามารถนำไปรวมร่างกับ นี่เลยครับฟูจินแบล็กนะครับให้กลายเป็นริวจินเรนดากอนได้นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันดีกว่านะครับของข้างในให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับมีตัวแกนของไรจินมิลนะครับชุดเกราะนะครับกระสุนให้มาสามนัดแล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ชื่อถ้าผมจำชื่อผิดคือ Infinity Magazine นะครับที่เป็น magazine ติดหลังสามารถยิงกระสุนรัวถึงแปดนัดด้วยกันนั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งตัวของไรจินมิลปกติครับก็แน่นอนครับว่าก็เป็นส่วนของแกนบอทเทิลแมนตามธรรมดาที่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเป็นพิเศษนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้โอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาทำการติดชุดเกราะกันเลยดีกว่านะครับอ่ะวิธีการติดเกราะครับเริ่มจากเกราะขาก่อนนะครับตัวเกราะขานะครับใส่ข้างหน้าแบบนี้อ่าแล้วก็ ล็อกเข้าไปข้างหลังชึบแบบนี้นะครับอ่ะจากนั้นเกราะแขนก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับชึบแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะสองฝั่งเนอะ โอเคส่วนขาตรงนี้ครับกดให้แน่นแล้วก็สุดท้ายครับใส่หัวเข้าไป ชึบอ่ะจากนั้นก็นำตัว magazine กระสุนตรงนี้สไลด์เข้าไปข้างหลังนะครับผมล็อกเข้าไปก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับกับไรจินมิลนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นในอนิเมะนะครับไรจินมิลจะเป็นหนึ่งในบอทเทิลแมนที่ได้โผล่ในเรื่องตอนใกล้จบด้วยนั่นเองนะครับถ้าผมจะเห็นเนี่ยเป็นของสองพี่น้องที่เป็นตัวสุดท้ายที่พระเอกต้องแข่งด้วยในตอนจบของเรื่องนั่นเองนะครับโอเคทีนี้กระสุนครับให้มาสามนัดแล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับหนึ่งนัดสองนัดแล้วก็สามนัดนั่นเองครับผมซึ่งจริงแล้วนี่ต้องบอกก่อนครับว่ามันสามารถใส่ได้สูงสุดแปดนัดเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้มีกระสุนเยอะขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับอ่าโดยไรจินมิลครับอย่างที่บอกไปเลยความสามารถคือสามารถยิงกระสุนได้รัวๆนะครับเพราะว่าปกติบอทเทิลแมนเนี่ยนะครับผมขอถอดตัวนี้ออกก่อนนะ ใช่ไหมเนี่ยซึ่งแล้วโดยปกติครับบอทเทิลแมนเนี่ยสามารถใส่กระสุนได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นในสมมติว่าผมยิงกระสุนไปแล้วปึ๊บ แบบนี้นะครับอ่าเราต้องหยิบกระสุนเนี่ยมาใส่ใหม่เลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นไรจินมิลนะครับผมผมใส่ magazine ตัวนี้เข้าไปนะครับผมสามารถเติมกระสุนเต็มได้แล้วก็ยิงรัวๆได้นะครับผมประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดดูจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถยิงได้มากสุดถึง แปด นัดด้วยกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยนะครับว่าข้อเสียคือหุ่นตัวนี้ครับจะต้องใช้เวลาในการเติมกระสุนเนี่ยที่ต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างนานมากระดับหนึ่งเลยนะ แต่ก็ถือครับว่าถ้าเกิดเราจะเป็นสายยิงรัวเหมือนกับว่าในเกมที่เราต้องแข่งเหมือนกับล้มเป้าให้ไวที่สุด หรือทำการยิงเป้าให้ไวที่สุดเนี่ยครับไรจินมิลก็จะเป็นหุ่นที่ค่อนข้างเหมาะมากๆเลยนั่นเองนะครับ เป็นในรูปแบบนี้ครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันดีกว่านะครับ ซึ่งตัวที่เราจะลองยิงในวันนี้ครับแน่นอนผมไม่มีเป้ายิงในตอนนี้เพราะเราใช้กล่องยิงกันก่อนนะครับผม แล้วก็ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนั่นเองนะครับ จะเป็นประมาณนี้เนอะซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเรามีกระสุนถึงแปดนัดเนี่ยบอกไปครับว่าเราก็สามารถรัวกระสุนได้มหาศาลมากๆเลยนะครับกับไรจินมิลตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ ในไลน์ของ Bottle Man ที่ออกมาทั้งหมดในตอนนี้เนี่ยไรจินมิลนะครับเป็นหุ่นที่สามารถรัวกระสุนได้มากที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเติมกระสุนได้เยอะมาก แต่ว่าข้อเสียอย่างที่บอกไปครับคือมันต้องเติมกระสุนใช้เวลาค่อนข้างนานนั่นเองครับ เพราะงั้นเนี่ยในแมตช์ที่อาจจะต้องบอกว่าเราอาจต้องแข่งในการเล็งยิงเป้าใกล้ๆแบบไวๆนะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าสมมติเรายิงพลาดไปนะครับไรจินมิลอาจจะต้องใช้เวลาในการเติมกระสุนค่อนข้างนานกว่ากระสุนจะเต็มนะครับแต่ถ้าสมมติใครเป็นสายที่แบบยิงแม่นๆอยู่แล้ว แล้วก็แบบว่าขอแบบยิงป๊อปๆๆทีเดียวโดนหมดนะครับผมเชื่อว่าไรจินมิลจะเป็นบอทเทิลแมนที่ค่อนข้างเก่งในงานแข่งมากๆเลยนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคซึ่ง อันนี้ก็จะเป็น Review ของ Bottle Man ตัวแรกประจำ channel นี้นะครับ คือ Raijin Milk นั่นเองนะครับผมซึ่งโอเคก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมลองเล่นดูแล้วแหละจริงๆแล้วครับก็ต้องบอกครับว่า Bottle Man เนี่ยเป็นของเล่นที่เล่นแล้วค่อนข้างสนุกระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าจริงๆ Bottle Man นะครับมันจะไม่ใช่เหมือนกับตัวบีดาแมนที่เอามาแข่งยิงกันเนอะ Bottle Man ส่วนใหญ่จะเห็นครับว่ามันจะมีเกมมาให้ครับว่าแบบเออตัวของอันนี้เป็นยิงอะไรให้เล่นอะไรบ้างนะครับผมซึ่งเราสามารถนำลูกเล่นเหล่านี้ครับมาวิธีพิถันเล่นกันเองได้นะครับผมเช่นเราอาจจะลองฝึกในการยิงรัวดูฝึกในการยิงแรงดูหรือฝึกในการยิงแม่นดูก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็เลยครับว่ามีอนิเมะให้ดูด้วยครับตัวอนิเมะเนี่ยตอนนี้จบไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนะครับกับไรจินมิลนะครับโอเคเพราะงั้น Review ประจำวันนี้ของไรจินมิลก็จะมีเท่านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย